สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาย้อนหน่อยนะ ในเรื่องของเส้นหลัก 27 เส้นสำคัญบนฝ่ามือนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่หมอจะย้อนในเรื่องของเนินและเครื่องหมายต่างๆบนฝ่ามือ เพราะว่า 3 สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญในการดูลายมือ เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้ แล้วแม่หมออาจจะย้ายคลิปไปอยู่ใน ยูทูป นารีพยากรณ์ แล้วอาจจะคลิปเยอะเนาะ เลยหากันไม่เจอ ทีนี้ข้าจะไปเอาคลิปตรงนั้นมาไว้ในคลิป ในช่องของ ยูทูป นารีสารพัดเรื่องเล่าเนี่ย ก็ไม่ได้ เพราะว่าคลิปซ้ำ ยูทูป เขาไม่ให้ปล่อยซ้ำ แม่หมอก็เลยมาอัดให้ใหม่นะ มาย้อนกันนะคะ ณ เวลาเนี้ย ที่แม่หมอเพิ่งจะ ปล่อยคลิปไปเมื่อ2วันก่อนน่ะ เราเดินทางมาถึงเส้นที่ 20 เส้นนี้นะคะ เส้นโรคประสาทสมองเนี่ย เส้นที่ 20 เส้นโรคประสาทสมอง เส้นนี้ คือเส้นที่เรากำลังเรียนอยู่ใน EP ที่ 26 นะคะ เราเดินทางมาถึงเส้นนี้แล้วนะคะ ใครอยากดูเส้นอื่นๆก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะ ทีนี้เราจะมาย้อนให้ดูว่า 27 เส้นหลักบนฝ่ามือที่เราศึกษากันอยู่เนี่ย 27 เส้นหลักเนี้ยมันจะไม่สามารถ เปลี่ยนตำแหน่งไปที่ไหนได้นะ มันจะขึ้นอยู่จุดเดิมของมันเนี่ยนะคะ เวลามันขึ้นมันจะขึ้นประจำของมันที่จุดนี้ และแต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะมีความหมายของมันอยู่ในตัวนะคะ เส้นที่1ก็เส้นชีวิตเนาะ เราก็ลากตามเลยเนี่ย อันเนี้ยคือเส้นชีวิต นี่คือเส้นที่1นะคะ เส้นชีวิต เส้นชีวิตก็ความเป็นไปของชีวิตเราเนาะ จะสวยจะหล่อ จะยากดีมีจนอายุยืนยาวนานไหม ชีวิตจะมีอุปสรรคราบรื่นไหม มีเหตุเพศภัยอะไรไหม ตัวเส้นชีวิตนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นตัวกำหนดเนาะ คุณสามารถย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้แม่หมอมาทบทวน 27 เส้นเผื่อบางคนจำไม่ได้ว่า 27 เส้นของแม่หมอนี่คืออะไร ศึกษาลายมือเนี่ยสำคัญเรื่องเนินเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆแล้วอะ 27 เส้นบนลายมือเนี่ยคุณจะต้องจำให้ได้นะคะ เส้นที่2ขออภัยนะคะ แม่หมอจะมี เขาเรียกว่าไงภูมิแพ้กำเริบนิดหน่อยนะ เส้นที่2ก็คือเส้นสมอง เส้นสมองเราอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ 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 เส้นสมอง เส้นความจำ เส้นประสาท เส้นความคิด ฉลาดไหม คิดลึกไหม คิดสั้นไหม คิดยาวไหม รอบคอบไหม ก็จะอยู่ตรงเส้นสมองนะ ความคิดความทรงจำเขาดีหรือเปล่า จะเป็นอัลไซเมอร์ไหม ฉลาดปราดเปรื่องไหม ก็อยู่ตรงนี้ อยู่ที่เส้นสมองนะ เส้นที่3เราค่อยๆหาเส้นไปด้วยกันนะ เส้นที่3ก็คือเส้นหัวใจ คือเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้ เอาแค่เส้นหัวใจโดดๆนะ หัวใจก็บ่งบอกถึงความรัก ความรู้สึก สภาพจิตใจของคนคนนั้นว่าเป็นคน จิตใจดีไหม จิตใจกว้างไหม จิตใจแคบไหม ลักษณะจิตใจทั้งหมดนะคะ ความรู้สึกนะคะ ก็อยู่ที่เส้นใจเนาะ ต่อไปเส้นที่4เราอยู่ที่ไหนเอ่ยเรามาช่วยกันหานะคะ อันนี้แม่หมอเป็นตำราของโหรชาญศิลป์นะคะโหรชาญศิลป์ถ้าคุณจะไปซื้อหนังสือมาอ่านเองก็ได้ค่ะ เส้นวาสนานะคะเส้นที่4เส้นวาสนาเราอยู่ตรงนี้ เส้นวาสนาก็บ่งบอกถึงวาสนาชีวิตคนเราเนาะว่าวาสนาจะดีวาสนาจะเหนื่อยวาสนาจะลำบากวาสนาจะมีคนช่วยไหม วาสนาจะรุ่งเรืองไหม มันก็อยู่ที่เส้นวาสนาว่ายาวสั้นอย่างไรนะคะมีเกาะไหมมีกากบาทตัดผ่านไหมวาสนาพุ่งมาจากเนินจันทร์หรือว่าพุ่งมาจาก เส้นชีวิตมันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันเนาะ อันนี้แม่หมอสอนไปหมดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราเรียนกันมาถึงเส้นที่20แล้ว ต่อไปเส้นต่อไปนะเส้นที่5เส้นสำคัญเส้นสำคัญอยู่ตรงนี้ เส้นสำคัญก็บ่งบอกถึงเส้น เกี่ยวกับ ชื่อเสียงเกียรติยศ ฐานะ ความร่ำรวย ความมียศศักดิ์นะคะความมีอิทธิพลก็ได้นะถ้ามันไปต่อกับเส้นวาสนาแล้วแตกมาที่เส้นสำคัญมันก็หมายถึงคนที่มีอิทธิพลเนาะคนที่มี อำนาจตำแหน่งแล้วก็มีบริวารให้ควบคุมอ่ะเหมือนพวกเหล่านายพลหรือว่ายศศักดิ์สูงๆนะคะเส้นอิทธิพลก็อยู่ตรงนี้นะ ต่อไป เส้นที่6คือเส้นคู่เส้นคู่ก็จริงๆก็มีหลายเส้นเนาะเส้นคู่ก็มีทั้ง ตำแหน่งที่6กับตำแหน่งที่15นะเราดูคู่กันไปเนี่ยตำแหน่งเนี่ย เป็นเรื่องราวของเส้นคู่ คู่ครองความรักเป็นยังไงคู่ดีไหมคู่มาเมื่อไหร่คู่ลักษณะแบบไหนเส้นคู่วาดด้วยเส้นคู่มันก็จะมี2จุดจริงๆแล้วไอ้เส้นอุปถัมภ์เส้นเนี้ยเส้นคุ้มกันเส้นเนี้ยก็เป็นเรื่องของเส้นคู่ได้เช่นเดียวกันนะเนี่ยตำแหน่งที่เส้นที่7นะเส้นที่7เส้นคุ้มกันเส้นปกป้องเส้นคุ้มกันเส้นว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหมได้คู่เป็นอุปถัมภ์ไหมมี อะไรนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกันเราไหมก็คือเส้นที่7เนี่ยนะคะเส้นคุ้มกันมันจะอยู่ใกล้ๆกับเส้น ตรงอยู่ตรงใกล้ๆหัวนิ้วโป้งอ่ะที่เนินตรงหัวนิ้วโป้งนะคะบางคนอาจจะมีหลายๆเส้นก็เป็นได้นะก็เป็นได้แล้วแต่ว่าใครมี คนคุ้มกันเยอะขนาดไหนมีเส้นยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นที่8เนาะอันนี้เป็นเส้นที่7เส้นที่8นี่จะเป็นเส้นกามารมณ์นะคะ เส้นกามารมณ์มาคู่กับเส้นที่9นะคะเส้นอารมณ์เหมือนกัน กามารมณ์อารมณ์บ่งบอกถึงว่าคนที่เซ็กจัด คนที่มีอารมณ์รักใคร่เยอะ คนที่ มีความรักเน้นแบบถวายชีวิตเพื่อความรักคนที่ขาดเซ็กไม่ได้ขาดรักไม่ได้มากรักนะคะเอาความรักเป็นเกมความสนุกของชีวิตก็จะอยู่ตรงเส้นที่8กับเส้นที่9เนี่ยเนาะ ต่อไปเส้นเกียรติยศชื่อเสียงอยู่ตรงนี้ค่ะเส้นที่10เส้นเกียรติยศชื่อเสียงก็จะเป็นง่ามเล็กๆที่มัน อยู่แตกลงไประหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางตรงนี้นะคะ ก็คือเนินอารมณ์กับเนินร้อนรนเนาะ ถ้ายังจำเนินได้นะ ต่อไปเส้นที่11ของเรา เส้นที่11เราอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะเส้นผู้ช่วยนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เส้นผู้ช่วยเนี่ย ก็หมายความว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมีคนช่วยเหลือไหมมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหมมีผู้น้อยช่วยเหลือไหมนะคะเราก็ต้องดูในชีวิตว่าเรามีเส้นผู้ช่วยหรือเปล่านะ ต่อไปเส้นที่12เส้นที่12ก็จะเป็นเส้นมรดกเส้นมรดกเส้นมรดก เส้นมรดกเส้นนี้นะคะ อันนี้คือเส้นมรดกก็จะดูว่า มันจะมาจากทางริมฝ่ามือ ตรงเข้ามาหาตรงนี้นะคะ เส้นมรดกก็ดูว่าคนคนนี้มีมรดก มีทรัพย์สินตกทอดจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือเปล่านะถ้ามีคุณก็จะมีเส้นมรดกขึ้นถ้าคุณชีวิตนี้ไม่มีมรดกเส้นมรดกก็จะไม่ขึ้นนะคะก็ไม่ต้องไปพยายามหานะ ถ้ามันไม่มีมันก็คือไม่มีแต่ถ้ามันมีมันก็คือมีแล้วมันก็จะขึ้นที่ตำแหน่งนี้แหละ ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดข้างในว่ามรดกได้มายังไงได้มาแล้วร้อนใจไหมได้มาแล้วดีไหมได้มาแล้วมั่งคั่งไหมได้มาจากทางไหนก็ไปดูในรายละเอียดของเรื่องของเส้นมรดกซึ่งแม่หมอก็สอนไปแล้วนะ ต่อไปมาเส้นศัตรู เส้นศัตรูนี่เส้นนี้เส้นนี้ เส้นที่13นะคะก็บ่งบอกว่า ศัตรูของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะศัตรูกล้าแกร่งไหมศัตรูแข็งไหมศัตรูดุไหม ก็เส้นศัตรูตรงนี้นะคะ ต่อไป เส้นที่14ของเราคือเส้นรุ่งเรืองเส้นรุ่งเรืองเราอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ใช่ไหม ไอ้เนี่ยค่ะเส้นที่มันแตกมาจากเส้นใจอะ โค้งลงมาตรงง่ามมือระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตรงเนี้ยค่ะ เราจะ พูดถึงเส้นของความรุ่งเรืองนะคะซึ่งแม่หมอก็ได้สอนไปแล้วเช่นเดียวกันนะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะมันจะได้มายังไงเป็นอะไรยังไงนะคะก็อยู่ตรงนี้นะ ต่อไปมาดูเส้นที่เท่าไหร่ล่ะ อันนี้10 14 15 15เส้นคู่เราพูดไปแล้วเนาะพูดไปเมื่อสักครู่แล้วต่อไปเส้น16นะคะคือเส้นจากเส้นนี้เส้นนี้ เส้น16เส้นจาก อะค่ะ จากเป็นจากตายจากเพื่อไปทำงานจากเพื่อไปเรียนจากคู่ครองแล้วกลับมาใหม่จากลักษณะแบบไหนนะมันก็จะมีรายละเอียดด้านในซึ่งแม่หมอก็สอนไปแล้วคุณก็ย้อนกลับไปดูได้ เส้นที่17ก็จะเป็นเส้นโรคหรือเส้นวาสนาร้อนใจนะคะ เส้นที่มันทำให้เราร้อนอกร้อนใจต้องวิ่งเต้นต้องปวดประสาทนะคะก็คือจะเป็นเส้นนี้เส้นที่18ก็เส้นวิ่งเต้นอ่ะวิ่งเต้นค้าขายวิ่งเต้นหาคนวิ่งเต้นหาคนอุปถัมภ์วิ่งเต้นหาคนช่วยวิ่งเต้นมาจ่ายหนี้จ่ายสิน ก็จะรายละเอียดอยู่ที่เส้นวิ่งเต้นนะเส้นเดินทางใครจะมีเกณฑ์เดินทาง ไปต่างถิ่นต่างแดนเดินทางใกล้เดินทางไกลนะก็อยู่ที่เส้นที่19ตรงนี้นะ เนี่ยเส้นประสาทสมองเส้นที่20ที่แม่หมอกำลังสอนอยู่เนี่ย EP ที่26สอนไปได้15แบบอยู่แล้วมีทั้งหมด71แบบเนี่ยค่ะ เส้นประสาทสมองก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะว่าเส้น เขาเรียกว่าเส้นโกรธเส้นโกรธเส้นโกรธ เส้นที่ทำให้เราโกรธเวลาเราโกรธแล้วเนี่ยสมองเรา จะไม่มีสตินะเหมือนกับใจมันสั่งไปก่อนนะสมองไร้สติมันก็จะทำเรื่องอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วมันจะทำให้เกิดความปวดหัวปวดขมองตามมาทีหลังนะคะคุณ ต่อไปเส้นที่21ก็จะเป็นเส้นหนี้สินนะหนี้สินจะอยู่เล็กๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลบไปนี้ก่อนแล้วกัน เส้นที่21นะ เส้นหนี้สินนะเส้นหนี้สินเรา ใครมีหนี้สินอะไรใครยังไงนะคะก็ <laughs> ไปดูกันนะคะก็มีรายละเอียดสอนไปในปลีกย่อยแล้วเนาะต่อไปก็จะมาดูเส้นที่22เราอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะแม่หมอก็สายตาดีดี อันนี้เส้นที่23เส้นที่22จะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะเส้นญาติผู้ใหญ่แล้วเส้นที่23จะเป็นผู้น้อยนะคะ มันก็จะต้องดูว่าเรามีญาติผู้ใหญ่ญาติผู้น้อยคอยดูแลไหมนะคะคอยให้ความอุปถัมภ์ไหม บางคนจะทำอะไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยดูแลแล้วเนาะ นี่ไหนละเส้นญาติผู้ใหญ่23เส้นญาติผู้ใหญ่22เส้นญาติผู้น้อย23นะคะจะเป็นเส้นตำแหน่งอยู่ตรงนี้ นะต่อไปเส้นที่24เดี๋ยวแม่หมอขอลบก่อน ตาลาย ต่อไปเส้นที่24นะคะ24เราอยู่ตรงไหนเอ่ย ช่วยแม่หมอหานะคะเส้นที่24เหมือนแม่หมอจะหาเจอแต่เส้นที่26เอาเส้น26ก่อนก็ได้ เส้น26เส้นลาภนะคะตาลายนี่เส้นลาภ เส้นลาภมันจะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่มันอยู่แอบติดกับเส้นชีวิตอ่ะถ้าคุณมีเส้นลาภเกิดขึ้นนะแสดงว่าคุณจะมีโชค มีลาภในช่วงนั้นนะคะ อันนี้เส้นที่23รู้สึกว่ามันจะซ้ำกันนะอันนี้น่าจะเป็นเส้นที่24นะคะ น่าจะเขียนมาผิดเส้นญาติผู้ใหญ่ญาติผู้น้อยนะคะเส้น23น่าจะเป็นเส้นหลักฐานตรงนี้ค่ะ เส้นหลักฐานหมายความว่า คุณจะมีอสังหาริมทรัพย์ มีบ้านช่องนะคะที่เป็นของตนเองทีนี้คุณก็ต้องไปดูรายละเอียดว่า ไอ้เส้นหลักฐานของคุณตรงเนี้ย บ้านช่องที่คุณได้มาแล้วเก็บสมบัติได้ไหมเก็บอยู่หรือเปล่า นี่ไงเส้นที่24อยู่ตรงนี้ เส้นญาติผู้ใหญ่นะคะมันมีญาติผู้ใหญ่ญาติผู้น้อยเจอละอยู่ตรงนี้เส้นมันเล็กๆนะคะ มันจะมีญาติผู้น้อยกับญาติผู้ใหญ่ญาติผู้น้อยก็นั่นนะคะญาติผู้ใหญ่ก็ญาติผู้ใหญ่ก็ตามนั้น ต่อจากเส้น หลักฐานตอนนี้เรามาถึงเส้นในเรื่องของเส้นลาภเนาะพอเส้นลาภเสร็จเราก็มาดูเส้นบุตรนะคะเส้นบุตรจะอยู่ตรงเนื้อคู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีบุตรชายกับบุตรสาวนะคะว่าขึ้นลงหรือล่างนะคะก็จะแยกกันนะคะระหว่างบุตรชายกับบุตรสาวเส้นบุตรเส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ก็เส้นบุตรที่อยู่กับเส้นใจน่ะขึ้นลง ขึ้นลงอันนี้มีบุตรกี่คนก็นับไป อันนี้บุตรชายกี่คนบุตรสาวกี่คนก็นับไปนะคะตามนั้น ตาลาย เนี่ยค่ะบุตรชายกี่คนบุตรสาวกี่คนเส้นบุตรมีกี่คนเนี่ยค่ะก็นับไปตามนี้นะคะ ก็ ทั้งหมด27เส้นบนฝ่ามือก็ตามนี้นะแม่หมอขาดเส้นไหนไปไหม บางทีคุณอาจจะค่อยๆไปหาเองได้นะเผื่อแม่หมอขาดตกเส้นไหนไปสำหรับคุณนะคะคุณก็ค่อยๆไปย้อนดูได้ อันนี้คือเส้นสำคัญทั้งหมด27เส้นบนฝ่ามือนะ27เส้นเนี้ยมันจะไม่ขยื่นไปที่ไหนถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดที่ตำแหน่งเหล่านี้เท่านั้นมันจะไม่ไปเกิดที่อื่นอย่างเช่นเส้นชีวิตอ่ะมันก็จะเกิดแค่ตรงนี้เท่านั้น มันจะไม่มีบอกว่าเส้นชีวิตมาเกิดตรงนี้มันจะไม่มีบอกว่าเส้นชีวิตมาเกิดตรงนี้ไม่มีเส้นชีวิตเกิดตรงนี้ก็คือตำแหน่งนี้เท่านั้นนะคะ เหมือนกัน เส้นลาภถ้าเส้นลาภมันจะเกิดมันก็จะเกิดใกล้ๆกับเส้นชีวิตนี่แหละมันจะเกิดติดติดติดอยู่ตรงเส้นชีวิตนี่แหละค่ะเกิดเข้าไปอันนั้นคือเส้นลาภ นะคะ เส้นเดินทางเหมือนกันมันก็จะอยู่ปริมาณแถวๆนี้แหละค่ะเส้นเดินทางนะทีนี้เส้นคู่ก็เหมือนกันคู่มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้มันจะไม่มีบอกว่าเอ้ยตำแหน่งเนี้ยคือเส้นคู่ไม่มีนะเส้นคู่มันก็จะขึ้นที่ตำแหน่งนี้เท่านั้นอันนี้คือ27เส้นสำคัญบนฝ่ามือที่คุณจะต้องจำให้ได้แม่หมอมาย้อนให้คุณดูเพราะว่า ตอนนี้เราเรียนมาถึงเส้น ที่20อะค่ะโรคประสาทสมองแล้วเผื่อคุณจะลืมไปแล้วนะคะหรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยติดตามคลิปของแม่หมอมาก่อนเลยเนี่ยคุณสามารถย้อนคลิปไปดูได้นะคะโอเคค่ะสำหรับ27เส้นสำคัญบนฝ่ามือก็ตามนี้เนาะจดจำให้ได้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ